โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ตอนไหนกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเอสปันยอนเปิดบ้านและการมาเยือนของเอลเซ่เวลาตีสามของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับเอสปันยอนยิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่หกคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบห้าครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะครับอันดับอยู่อันดับที่เก้าคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบสามครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับ รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสเจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางทีมเยือนได้เลยนะแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมใครที่อยากจะตามลองทายสกอร์เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบเท่าไหร่นะใครที่ทายถูกนะครับผมรับโปรแกรมไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสมัครรับโปรแกรมไปใช้งานนะครับผมสมัครที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยเมดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.